ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเปลี่ยนนกมาใหม่ครับพี่น้อง ว่า พอวางปั๊บ เพิ่นนั่นเหียกคู่ เพิ่นนี่ล่ำเลยครับพี่น้อง ผมไปนำเอาอยู่สี่หาเที่ยครับ ค่อยได้มา เราหวงคักครับพี่น้อง เราเห็นผมไปดูล่ะเราคือสิรำคาญยังไงบ่นี่ เลยให้มา นิ่งครับพี่น้องนกตัวนี้โคตรนิ่งเลยครับพี่น้องเก๋าจริงครับนกตัวนี้ เก๋าจริงๆ พอถ้าออกจากกัน บ้านเพิ่นมาผมมาใส่ตีนบ้านเพิ่นเลยครับพี่น้อง ทั้ง บ้านเพิ่นก็มีงานมีหยังเนาะ เสียงดังตึมๆอยู่มันก็ยังขันครับพี่น้อง เรียกขันเรียกขันอยู่นั่นแหละแต่นกป่าบ่ตอบโต้ครับพี่น้อง บ่มีนกป่า ใส่อยู่ตีนบ้านเพิ่นเลย เป็นไงครับพี่น้อง มักน้ำบ่ครับนี่ละที่เด็ด ที่ผม จองไว้ ตั้งแต่ปีกายครับพี่น้องเข้าเจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ยอมให้ นกตัวนี้เพิ่นบอกว่ามันห่างไปสามเดือนแล้ว บ่ได้ต่อเลยซั่นว่า ผมก็เลยเอาพะเนียดไปใส่แล้วพี่น้อง ผมไม่ผ่านเลยครับ อาจจะ ช้าหน่อยนึงแต่ก็ขยันครับพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าให้ออกดูๆว่าซั่นว่า ออกดูเองแต่คักว่าซั่นว่า ลงต้นบ่ทันพุ่นละว่าซั่น เพิ่นเว้าเนาะ ก็สมราคาคุยเพิ่นอยู่ครับพี่น้องสมราคาที่เพิ่นอยากได้แพงยังว่าน่ะ นกตัวนี้ผมมักอยู่ครับ มันนิ่งครับพี่น้อง สิไปใส่นกนี่บ่ต้องห่อผ้าเลยครับพี่น้อง ไปจั่งซี้เลยนี่ ไปลักษณะนี้เลย ถือแบบสบายใจได้ครับพี่น้องตอนเปรียวก็บ่ต้องย้านว่าดิ้นว่าหยังเนาะให้ว่าเก๋าเต็มที่ สำหรับเพิ่นนี่ก็สิไปมื้อนี้ครับพี่น้องแหบเสน่ห์ จังหวัดจันทบุรีของคุณสนอนะครับพี่น้อง ก็เลยหาตัวนี้มาแทน ที่แรกก็นึกว่าสิบ่ได้ครับตัวนี้ บ่คิดว่าสิได้แล้วพี่น้อง ไปหลายเจ้าเขาเจ้าก็บ่ยอมขายให้เนาะตัวเด็ดๆเพิ่น ราคาอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง บ่มีเงินซื้อครับสูงคักโพด มีแต่ตัวราคาเกือบครึ่งหมื่นหมดครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่น ให้ด้วยความสงสารมากกว่าครับตัวนกตัวนี้ <laughs> เก๋าจริงครับเก๋าจริง นี่นะครับตัวนี้นะครับ ที เอฟ ซี โทรมา สองเจ้าหรือสามเจ้าเนี่ยครับพี่น้องที่ต้องการนกตัวนี้นะครับพี่น้อง ในที่สุดผมก็เปียวมาจนได้ ผมลงคลิปนี้ไปคือสิรู้นะครับพี่น้องที่คนที่ติดตามผมและไอ้ต้องการนกตัวนี้ ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้นะครับพี่น้อง ผม บ่ได้ อันนั้นเด้ ผู้ใดไว้ผู้นั้นได้นะครับสำหรับนกตัวนี้ เป็นได้ถือใจว่าครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอานกตัวนั้นลงมา เจ้าแหบเสน่ห์ แหบเสน่ห์เนี่ยก็บ่ธรรมดาพี่น้อง สุดยอด โอ้ย ผมว่ามันยอมกันแล้วพี่น้องนกเก๋าเก๋า <laughs> อายุ ได้ ตัวนี้ครับที่ว่าต่อได้ทุกทุกรูปแบบนะครับนกตัวนี้ ที่ผมเอามาใหม่ สำหรับผมนะความคิดผมเองครับพี่น้อง เพราะว่ามันเก่าจริงๆครับนกตัวนี้ ที่ผม ไปดูกับเพราะว่าผมเห็นความเก่าของเขาเนี่ยครับพี่น้อง แล้วคำบอกของคนเฒ่าเพิ่นแน่ น่าเชื่อถือครับพี่น้อง สองตัวนี้คารมน่าจะ บ่เกินกันปานใดครับพี่น้องเบิ่งลักษณะแล้ว เพิ่นนั่นก็ คารมคารมทั้งสองตัวพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอนครับ มื้อนี้ก็สิส่งไปให้ เอฟ ซี คุณสนอครับจันทบุรี เจ้าแหบเสน่ห์นะครับเนาะ เห็นลวดลายแล้วมักบ่ครับพี่น้องแข้งก็สั่นดีครับพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยครับ พอแล้วครับพี่น้อง ควรบ่หยุดดอกเบิ่งลักษณะนกแล้ว เก๋ากิ่งครับ ตัวนี้เก๋ากิ่ง เพราะว่ามันนิ่งครับพี่น้อง โคตรนิ่งครับ ใส่พะเนียด ถือยางถือ จำเพาะเพิ่นห่วงเนาะครับพี่น้อง นกตัวนี้เพิ่นบ่อยากให้แม้แต่นิดเดียวเลยครับพี่น้องเพิ่นเลียดตนผมได้บ่ เห็นผมไปดู อ่ะก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไอ เอฟ ซี ที่สั่งจองไว้ก็โทรเข้ามา ผู้ใดไว้ผู้นั้นได้นะครับนกตัวนี้ <laughs> คลิปนี้ขอบคุณหลายครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและไว้วางใจนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม